สเสือ,อยังลบลด,ดูเด้อนี่ยหลบดอกนะนะอ๋อหนูตดนนีเนะพี่น้องไปอานหนูอีกแล้วมืนอนี้นะพี่น้องลาดหนูอีกแล้วเด้อมืนอนี้นะ คิดปลาโน,น้ตอีกแล้วมานี่ข้าปลาคนเดียวเด้อสิมานบอลมานี่นะพี่น้องนนี่่พุทำพุ่นเป็นธงนาได้ทำพุ่นนะมันกินข้าวอาจจะมานอนแค่นี้ได้นูกินข้าวอยู่พุ่นน่ะมาเดินทางนอนตามไม้นี่แหละพี่น้องตามต้นไม้นี่แหละเดี๋ยวจะหาเบิ้งก่อนได้พี่น้อง អាចกดไลค์กดติดตามช่องว่าจ๊อปไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อติดตามเบิ่งนํากันញ៉ៅញ៉ាเด้อว่าจะมานบ่มื้อนี้មាននួយញ៉ីងบ่មื้อនេះណាពីង ชาวบ้านขุดกรับปูแค่นี้พี่งไนี่ยดูเบอ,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 อร์อ้อเบอร์อรเหพีบนเด้นี่นะ พีดีดักเนะกเี่ยว่าไงบุษย์เสืออย่าดบลูเด้อนี่เฮ็ดโมให้นำเฮงเฮ็ดให้นำมีตลอด บ่มียำแห้งและน้ำอย่างนี้นะเห็ดพีอย่างนี้นะไปไปทางนี้มีเบาะมาเนี่ะนู่นะน,นะ

พุ่นลูกลูกมันกระโดดไปทางพุ่นนี่ลูกน้อยมันมา,นมานแล้วเด้อเอาคนยัดเก็บนูก่อนเด้อเดี๋ยวเขาจะหาไปทางพุ่นละเก็บนูก่อนตัวเมีตัวเมีมป้านี่ใหญ่บ่มันนอนอยู่นี่เด้ ไปลุยต่อไปบัดนี้นะอืมบนต้นกล้วยนี่คือสิม,มี เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพุ่นเห็นบปล่สูงพุ่นนะเห็นเอล่าต่อมเอ็กแล้วพุ่นเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปออกกันเ้อขึ้นไปยิงซ้ำก่อนพี่น่อมันยังมาตายพั่นจะลุดแล้ว Sammel con sâm con vino bơm con lúc đó hà nè nô đô nê nọ vino đồn này két nâng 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 กัดลูกดอกเขางม็ดเนาะเสียดายพี่น้องมีลูกดอกแล้วละนูนหน่อยนี่ก่อนเดี๋ยวจะลงไปหาทั้งพุ่นก่อนเดี๋พี่น้อง่าจจะมีบ้งทั้งพุ่นฮอ,อ,อนก็ฮอนมือนเนี่ยเด็ดฮอนร้ายมือนนี่นะไม่แล้ว อยู่หักกิ่นเลยนะพี่น้อยเหมาเหมาพี่น้อยมันมีลูกดอกเยี้ยงมันนะพี่น้อยดอกเสียแล้วอันนีนะ้กัดลูกดอกเอาจนเสียเม็ดเลยพี่น้องยลูกดอกไปตอกระบาดแล้วพี่น้อยแง่เลย มาก่อรมาก่อน,อนพี่นอ้องดูบรรยากาศนะครับแดดฮอนแห้งวันนี้นะจบคลิปซัมนมอรเด้อพ่อแม่พี่นอ้องฝากกดไลค์กดติดตามซ้องเปล่าจบเด้อพ่อแม่พี่นอ้องขอคนละไลค์คนละเสียเด้อพ่อแม่พี่น้องเจอกันาาคลิปต่อไปเด้อ 拜拜。Bye bye.